สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูโนตจะพาเด็กๆไปทำแบบเสริมทักษะ2เล่มนี้นะคะ นั่นก็คือเก่งคิดสร้างสรรค์ที่มีเจ้าไดโนเสาร์ เอ๊ะ หรือมังกรคุณครูก็ไม่รู้เนาะแล้วแต่เด็กๆจะมองนะคะ แล้วก็ทักษะคณิตศาสตร์ที่มีหุ่นยนต์อยู่ตรงกลางนั่นเอง แต่ว่าเรามาเริ่มเล่มนี้ก่อนเลยดีกว่า เล่มนี้และเด็กๆก็เปิดไปหน้าที่15ใช่ไหมนะ ใช่หน้าที่15โดยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยลากเส้นตามรอยเส้นประเด็กๆเห็นไหมคะ มีเส้นประตรงนี้นะ อยู่3ลูก แล้วก็ให้เราตกแต่งวาดภาพระบายสีตามจินตนาการเลยเรามาลากเส้นรอยประกันก่อนดีกว่า วงกลมเด็กๆ มือนิ่งๆนะ แล้วก็ลากเส้นเลย ตืดึมตืดึม วายคุณครูโค้งผิด โอเค โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ต่อไป ต่อไป สี่เหลี่ยม เด็กๆเวลาทำต้องใจเย็นๆนะเนี่ยคุณครูก็ต้องใจเย็นๆ แต่มือคุณครูสั่น ตืดึมตืดึมตืดึม ตืดึมตืดึม ตืดึมตืดึม โอเค จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว บาย ต่อไป ต่อไป สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม โอ้ มือคุณครู ตืดึมตืดึม โอเค เมื่อเด็กๆขีดเส้นตามรอยประเสร็จแล้วนะคะ ให้เราวาดภาพต่อเติม เอาเริ่มจากวงกลมก่อนดีกว่า วงกลมคุณครูจะทำอะไรดีนะ อ๋อ ทำ อมยิ้มให้เด็กเคยเห็นอมยิ้มที่มีลวดลายวนๆไหม ให้ครูจะวนๆ ปึ๊บ เสร็จแล้วครูก็ทำก้านอมยิ้ม ต่อไปวงกลมอะไรอีกนะ เด็กๆลองคิดดูสิคะ ว่าเด็กๆอยากวาดวงกลมอะไรอีกนะ ครูจะวาดล้อรถแล้วกัน เอ๊ะ มันจะเป็นล้อรถให้ครูไหมนะ นี่ครูวาดตรงนี้ให้เป็นเส้นยาง ปุ๊บบุมปุ๊บบุม ยางนี้ช่างเบี้ยวเหลือเกิน ไอเด็กอาจจะมองว่าไม่ใช่ยางล้อรถเนาะ แต่คุณครูว่ายางค่ะเด็กๆ ต่อไปสี่เหลี่ยม ส่วนประกอบของบ้านดีกว่า นั่นก็คือหน้าต่างค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูวาดหน้าต่าง ที่เขามีมุ้งลวดแบบนี้นะ ปึ๊บ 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 เด็กๆเคยเห็นเปล่าหน้าต่างแบบนี้ เสร็จแล้วคุณครูจะวาดผ้าม่านให้เขาด้วย มีผ้าม่านอยู่ในบ้าน ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ นี่ก็จะเป็น ผ้าม่านที่บ้านอย่างนี้เห็นไหมคะ อยู่ตรงกระจก ต่อไป อันนี้ อ๋อรูปนี้คุณครูนึกออกแล้ว นั่นก็คือกระเป๋านั่นเอง กระเป๋าถือเหมือนของคุณแม่เลย หรือว่าเป็นของเด็กๆก็ได้เนาะให้ครูจะวาด อย่างนี้ ปึ๊บ แล้วก็มีตัวล็อกด้วย แล้วก็จะมีหูหิ้ว โอ้สุดยอดนะ ต่อไป อันนี้คือรูปสามเหลี่ยมนะคะ รูปสามเหลี่ยมคุณครูจะวาด ต้นไม้ก่อนละกัน ปึ๊บเหมือนต้นคริสต์มาสไหมคะเด็กๆ เด็กๆเคยเห็นหรือเปล่าต้นคริสต์มาส มีดาวตรงนี้ แล้วก็ มีอะไรห้อยๆวงกลมตรงนี้ ไม่ก็ นี่ ต่อไปสามเหลี่ยม คุณครูนึกถึงของกินค่ะเด็กๆนั่นก็คือพิซซ่านั่นเอง มีใครเคยกินไหมเอ่ย เราจะวาดขอบตรงนี้ พิซซ่าใส่อะไรมั่ง ใส่กุ้งแล้วกัน ปึ๊บ ใส่กุ้ง คุณนุชชอบกินกุ้ง ว้าว ต่อไปใส่ สับปะรดเหรอ สับปะรดแล้วกัน แฮม ตืดึม แล้วอีกผักเหรอ เห็ด เสร็จแล้วค่ะพิซซ่าของคุณครูวาดซอสก่อนวาดซอส โอเคเมื่อเด็กๆวาดได้แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมระบายสีตกแต่งให้มันมีชีวิตชีวานะคะ ก็จะได้เป็นของอย่างที่เราวาดนะคะ เด็กๆ ต่อไป ก็คือทักษะคณิตศาสตร์ค่ะ เด็กเปิดไปหน้าที่ 24 25 24 25 ก็มีเลข2นำ4กับ2นำ5นะ วันนี้เราจะมาเขียนเลข8กันค่ะเด็กๆ นี่คือเลข8 ไหนเรามาลองนับผักดีกว่าว่าภาพนี้มีผักอยู่กี่อันเอ่ย เอ๊ะเขาเรียกเป็นหัวหรือเปล่านะหรือว่าเป็นอันโอเค เรามาลองนับกันดีกว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 มีกี่อันคะเด็กๆ มี8นะ ต่อไป เรามาดูไก่กัน มีไก่อยู่กี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 มีไก่ทั้งหมด 8 ตัวด้วยกันเด็กๆอย่าลืมระบายสีฝั่งนี้ด้วยนะ ต่อไปคุณครูจะให้เด็กเขียนเลข 8 กันค่ะ มีเลข 8 ไทย แล้วก็ 8 นี่เลข 8 อาราบิก นี่เลข 8 ไทยค่ะเด็กๆ 8 อาราบิก 8 ไทยนะ เหมือนที่คุณครูเนิร์สเคยสอนนะว่า ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเลขไทย ฝั่งนี้จะเป็นเลขอาราบิก โอ้โห วิธีการเขียนเด็กๆ มันเหมือนจะซับซ้อน แต่มันง่ายมากๆ เริ่มจากข้างบนค่ะเด็กๆ เลข 8 แล้วม้วนเขา เป็น ม้วนเขาลงมา ปึ๊บ อย่างนี้ แล้วเราก็ลากเขาขึ้น ม้วนขึ้นไปอีก อย่างนี้ เด็กลองเขียนดูนะ ม้วนเขาลงมา แล้วก็ม้วนเขาขึ้นไป เลข 8 เขียนง่ายไหมคะเด็ก มันม้วนเนาะ เขียนแบบนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆต้องม้วนนะ ม้วนเขาลงมา แล้วก็ลากโค้งเขาขึ้นไป ไม่ใช่วาดวงกลมสองอันติดกันมันผิดนะคะ เด็กๆต้องเขียนให้ถูกต้องนะ พอมาข้างล่าง พอมาข้างล่าง ตึ๊บ พอมาข้างล่างเราก็ม้วนเองได้เห็นไหมคะ โอ้ ทางนี้ เด็กๆมองเห็นไหมอ่ะ มันก็จะม้วน ปึ๊บ อย่างนี้ ม้วนเหมือนแบบเป็นตัว S เลย ปึ๊บ อย่างนี้ค่ะเด็กๆ ต่อไป เลข 8 ไทย เลข 8 ไทยก็เริ่มจากวงกลมก็คือหัวเหมือนเดิม แล้วม้วนเขาออกมาอย่างนี้ แล้วก็โค้ง ขึ้น ลง โค้ง ตวัดหาง กึ๊บ อย่างนี้นะ วงกลม หัวออก ลากโค้ง จึ๊บ โค้ง ปึ๊บ เป็นหางอย่างนี้ เด็กๆลองหัดดูนะ เริ่มจากหัว โค้งขึ้นลง แล้วก็โค้งเป็นหาง ตวัดหางแบบนี้ วงกลม ลากลงมา ขึ้น ลง โค้ง ตวัดหาง จึ๊บ ต่อไป ต่อไป เรามาแบบไม่มีเส้นรอยปะดูนะ ก็เริ่มต้นจากหัว ม้วนออก โค้งขึ้น ลง แล้วก็ตวัดหาง เหมือนเดิม เหมือนเดิม มันไม่ยากค่ะเด็กๆ เขียนไม่สวยคุณครูก็ไม่ว่า ขอให้เด็กๆเนี่ยลองหัดเขียนก่อนนะ ไม่ใช่ไม่เขียนเลยนะ คุณครูเนิร์ดเห็นอะเวลาถึง ไม่มีรอยปะเด็กๆชอบไม่ทำกันไม่กล้าเขียนใช่ไหมล่ะ เนี่ยคุณครูเนิร์ดยังเขียนไม่สวยเท่าไหร่เลยค่ะเด็กๆ แต่ว่าถ้าเราฝึกเขียนไปเรื่อยๆใช่ไหม เราก็จะเขียนได้ แล้วก็จะเขียนได้ดีด้วย เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ อย่าลืมถ่ายรูปให้คุณครูเนิร์ดดูด้วยนะ บ๊ายบาย